สวัสดีครับ สาวกมาสด้าทุกท่าน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่มาสด้าสุรินทร์ก็เสร็จสิ้นการรอคอยสักทีนะครับสำหรับ New Mazda CX-3 นะครับในปี model year 2025 เนาะ เปิดตัวมาทั้งหมดนะครับ 4 รุ่นนะครับ ราคาโคตรว้าวมากนะครับทุกคนเนาะเอาเป็นว่านะครับ เราไปดูตัวรถพร้อมกันปะ รถที่อยู่ตรงหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับ คือ New Mazda CX-3 Essential นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Signature 899,000 บาทนะครับ ตัวนี้ หลังคาดำนะครับ จดทะเบียนเป็น 2 สี ตัวท็อปสุดนะครับ Signature จะไม่มีสีขาวมุกแล้วนะครับทุกคนมีเพียงสีสีเท่านั้นก็คือ สีแดง Solar Crystal สี Platinum Cross สีเทา Polymetal Grey และก็สีเทา Aero Grey เหมือนคันนี้นะครับทุกคนเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการตลาดเขาตัดออกไปเนาะว่าสีขาวมุกมีเยอะแล้วมั้งเขาก็เลยตัดออกไปทุกคน ในส่วนของสีขาวมุกนะครับ จะมีในส่วนของรุ่น ตัวเริ่มต้นนะครับ รุ่น Prime ถึงรุ่น Ultra Plus นะครับ จะมีในส่วนของสีขาวมุก เริ่มต้นนะครับในรุ่น Prime 699,000 บาททุกคนได้อะไรบ้างเนาะในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีระบบ Smart Keyless นะครับทุกคนเนาะแต่ว่ามีกล้องหลังมีจอกลางให้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นรถราคาประหยัดนะครับ ในส่วนของรุ่น Prime และตัวถัดมานะครับเป็นรุ่น Ultra 759,000 บาทนะครับทุกคน รุ่นนี้ก็จะได้ระบบ Smart Keyless เพิ่มขึ้นมานะครับ ทุกคนแล้วก็เบาะหนัง และรุ่นถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่น Ultra Plus นะครับ 829,000 บาททุกคน นี่ รุ่นนี้นะครับจะได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูง i Active Sense นะครับหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Advanced Smart City Brake Support นะครับเบรกความเร็วต่ำเนาะ Blind Spot RCTA นะครับจะมีในรุ่นนี้นะครับทุกคน แล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำเงา แล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยทุกคน จะมีในรุ่น Ultra Plus นะครับบ่าวธงเมืองศรีคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีนะครับทุกคน และรถที่อยู่ด้านหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับก็เป็นรุ่น Signature นะครับทุกคนเนาะเป็นตัวท็อปสุดแล้ว รุ่นนี้นะครับให้เรานึกถึงนะครับรุ่น Sport Lux ตัวเก่านะครับ เพราะว่ามันหลังคาดำเนาะมีซันรูฟ แต่ว่าถูกตัดออปชั่นบางตัวออกไปนะครับ เป็นรุ่นปรับปรุงอุปกรณ์ใหม่แล้วกันเนาะให้มันสอดคล้องกับราคาท้องตลาดนะครับ ในปัจจุบัน กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้ดูสปอร์ตมากทุกคนเนาะ นี่โลโก้มีเรดาร์อยู่ด้านในนะครับ แต่ว่าไม่มีภาพรอบคันเนาะเพราะว่าถูกตัดออกไป มีเฉพาะกล้องหลังนะครับทุกคนเนาะระบบที่ใช้เรดาร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบ MRCC นะครับ Mazda Radar Cruise Control นะครับ ถึง Stop and Go นั่นหมายความว่านะครับ ระบบนี้จะแปรผันตามรถคันหน้าถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ทุกคนเนาะภายใน 3 วินาทีนะครับ ถ้ารถคันหน้าเขาเลื่อนออกไปนะครับ เราก็จะเลื่อนออกไปตามด้วย แต่ว่านะครับถ้าเกิน 3 วินาทีนะครับ เราต้องเติมคันเร่งนะครับ รถถึงจะเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ทุกคน ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะได้ระบบ High Beam Control นะครับ ก็คือปรับไฟสูงอัตโนมัติทุกคนมีมาให้ในรุ่นนี้ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้นี่ดูสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเนาะล้อแม็กอัลลอยนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ปัดเงินมาเลยดูสปอร์ตมากทุกคน แล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับเนาะดูสปอร์ตจริงๆนะครับ สีดำเงา นี่มาดูใกล้ๆกันหน่อยเนาะระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ก็เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับ ด้านหน้าเนาะช่วงล่างของ Mazda นะครับ จะสามารถบิดตัวได้เพื่อให้รถนะครับ ยึดเกาะถนนได้ดี แล้วก็เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนะครับ ทุกคนเนาะนอกจากนี้นะครับยังมีระบบ GVC นะครับ เข้าโค้งได้แม่นยำยิ่งกว่าเดิมอีกทุกคนนี่ กระจกนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้ นี่ทุกคนหลังคาก็เป็นสีดำเงานะครับ รุ่นท็อปเนาะเสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำเงา piano black ทุกคนกุญแจก็ keyless นี่มีให้เนาะด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนเดิมทุกคน ก็เป็นรุ่นสปอร์ตลักเดิมนั่นแหละมาดูรอบคันกันหน่อย นี่ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ มีมาให้เป็นท่อคู่นะครับ เป็นท่อจริงนะ ไม่ใช่ท่อหลอกนะครับ ทุกคนเนาะนี่ มาดูนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละครับทุกคนเนาะนี่ไฟทับทิมนะครับ ด้านล่าง แต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ 999,000 บาททุกคนยังไม่หักส่วนลดเนาะอนาคตอาจจะมีส่วนลดมาเพิ่ม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น sub ของลำโพง Bose แล้วก็ปั๊มลมฉุกเฉินนะครับ มีมาให้เนาะทุกคนเบาะสามารถพับแยกได้ 60-40 แผ่นปิดสัมภาระท้ายมีให้ลำโพง Bose 7ตัว ก็ถือว่าให้คุณภาพเสียงนะครับที่ชัดเจน เพราะว่าเป็นรถราคาไม่สูงมากทุกคน ปุ่ม Smart Keyless นะครับก็เหมือนเดิมเนาะนี่ Blind Spot RCTA นะครับก็จะเตือนที่กระจกมองข้างตรงนี้นะครับทุกคนเนาะทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะไปดูภายในกันหน่อย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังนะครับปราณีตมากนี่ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับทุกคนเนาะ cruise control นะครับก็สามารถปรับระยะห่างได้จากตรงนี้นะครับทุกคนเนาะฝั่งนี้ก็เป็นรับสายวางสายเหมือนเดิมนี่จอ MID นะครับเป็นแบบนี้หน้าจอแสดงการขับขี่นะครับมีให้นี่ทุกคนตัวนี้จะเป็นหนังนุ่มนะครับทุกคนเนาะวัสดุแบบ soft touch จอกลางก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสีเทานะครับ แล้วก็ได้สีส้ม ตัวนี้ช่องแอร์นะครับ เป็นสี สีอะไรอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน สีส้มนะครับ แต่ว่าเขามีชื่อของเขาอยู่ ผมเองก็จำไม่ได้นะครับ ทุกคนเนาะก็ดูพรีเมียมขึ้น แอร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัติ Wireless Charger นะครับ มีมาให้ทุกคนนี่ มาในเกียร์ Skyactiv ได้ 6 speed เหมือนเดิมนะครับ ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ นี่ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ ทุกคนเนาะหนัง เหมือนมีลายนะครับ เหมือนตัวสปอร์ตลักตัวเดิมนะครับ ทุกคนเนาะปรับไฟฟ้าได้นะครับ บันทึกที่นั่งได้ 2ตำแหน่งที่ตัวรถ แล้วก็ที่ดอกกุญแจนะครับ ดอกก็ตำแหน่งอีกด้วยเหมือนเดิมเนาะหลังคาซันรูฟนะครับ มีให้ทุกคนเนาะนี่หลังคาซันรูฟมีให้นะครับ ตรงนี้จะใช้มืออยู่ แต่ถ้าต้องการไฟฟ้าคือตัวนี้นะครับ ต้องการไฟฟ้าเนาะตัวนี้ปิดระบบไฟอยู่ทุกคนนี่ด้านหลังอ่ะกว้างขวางไหมทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนรุ่นสปอร์ตลักตัวเดิมเลยเนาะเพียงแต่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ปรับปรุงอุปกรณ์ใหม่นะครับ นี่ ระบบเตือนเมื่อเมื่อยล้านะครับ มีให้เหมือนเดิมเนาะเตือนออกนอกเลนมีให้เหมือนเดิม เรียกว่า iActive Sense นะครับ ทุกคนเนาะนี่ ท่านไหนนะครับ อยากจะทดลองขับนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้นะครับ มาดูเงื่อนไขโปรโมชั่นได้นะครับ ที่ Mazda สุรินทร์เนาะ New Mazda CX-3 นะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนโฉมสักทีเนาะเพราะว่ามันตกรุ่นหรือเปล่านะครับ แบบนี้ก็ดีนะครับ มันทำให้ไม่ตกรุ่นนะครับ ไม่ว่าลูกค้านะครับที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็หน้าตาเหมือนเดิมเนาะไม่เปลี่ยนมากนะครับเนาะก็ไม่ตกรุ่นนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลย ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ